ออกออกมาแล้วเที่ยวที่หกสิบหกออกมาแล้ว
ครับเพชรสว่างนาวาครับกับเจ้าปู่เหล็กไหลครับเพชรสว่างนาวากับเจ้าปู่เหล็กไหลหกสิบหกครับถ้าไม่ผิดนะครับถ้าไม่ผิดแน่นอนครับเพชรสว่างนั้นลำสีเขียวครับลำสีเขียวลำสีเขียวเจ้าปู่เหล็กไหลโอ้โหน่าดูครับคู่นี้น่าดูแน่นอนครับเพราะทั้งสองลำนั้นทั้งสองลำนั้นมีคะแนนมีคะแนนมาด้วยกันทั้งคู่มีคะแนนมาทั้งคู่แล้วตอนนี้เจ้าปู่เหล็กไหลเจ้าปู่เหล็กไหลเจอกับเพชรสว่างนาวาเพชรสว่างนาวานั้นพายตัวตัวหนังสือคำว่าสว่างและนาวาดิ้นไปแล้วดิ้นไปแล้วเอาละเว้ยลำเขียวอย่างนี้นะครับลำเขียวอย่างนี้แต่ไม่ปากเขียวครับหัวมาสู้เต็มที่สู้กันที่เอานะครับไต่อัดกันมาไล่อัดกันมาไม่แน่นะครับเพชรสว่างนาวาเพชรสว่างนาวาเริ่มอัดกันมาเริ่มอัดกันมาเริ่มอัดกันมาจะทันไม่ทันหัวจะปูเหล็กไหลจะปูเหล็กไหลเปิดไปพายหนีเปิดไปพายหนีหันไปมองเพชรสว่างนาวาเพชรสว่างนาวาตั้งลำแล้วเพชรสว่างนาวาตั้งลำแล้วจะปูเหล็กไหลตั้งลำก่อนตั้งลำก่อนแล้วก็อัดกันมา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 เพชรสว่างอัดนะจ้า
อ๋อเพชรสว่างนาวาสไลด์โค้งเข้าสู่รูแล้วเจ้าปู่เหล็กไหลร่องน้ำน้ำเงินตั้งหลักตั้งลำได้อัดลากหนีเต็มที่แล้วแต่ลากหนีเต็มที่แล้วเจ้าปู่เหล็กไหลร่องน้ำน้ำเงินเพชรสว่างนาวายอมไม่ได้แล้วปีจีมาแล้วเพชรสว่างนาวางัดเต็มที่ท้ายเปิดโยกเข้ามาแล้วหัวเคาะท้ายเปิดอัดมาเต็มที่เพชรสว่างนาวาร่องน้ำแดงอัดปีเข้ามาแล้ว
ว่าแล้วเข้าสองร้อยเมตรสุดท้ายดูที่ว่าเพชรสว่างนาวาเพชรสว่างนาวาจะตามตื้อจะตามตื้อได้ไม่ได้ไหนเมื่อร่องน้ำเหมือนเจ้าปู่เหล็กไหลเจ้าปู่เหล็กไหลพายตะกุยตะกายพายแหลงแสงหนีเอาเลยเอาเลยอยู่ที่ว่าห้าสิบเมตรสุดท้ายห้าสิบเมตรสุดท้ายใครหนีใครโยใครปนใครไปในเมื่อร่องน้ำเหมือนร่องน้ำเหมือนดูที่ว่าเจ้าปู่เหล็กไหลพายดี เจ้าปู่เหล็กไหลดี
บี
เข้าเส้น
เอ็น
ชัย ต่อไปหกสี่
หกสิบสี่ครับเที่ยวต่อไป
ประกาศ ผลการแข่งขันเรือยาวเที่ยวที่ หกสิบหก ประเภท เรือท้องถิ่นขนาด สามสิบหก ฝีพาย ระหว่างเรือเพชรสว่างนาวาจากบ้านโคกสว่างในร่องน้ำแดง กับเรือเจ้าปู่เหล็กไหล บี เค มอเตอร์สปอร์ต ชุมชนหนองบัวเงินในร่องน้ำน้ำเงิน ผลการแข่งขัน เรือเจ้าปู่เหล็กไหล บี เค มอเตอร์สปอร์ต ในร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะค่ะ
Ladies and gentlemen.